ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Lego Nexo Knights นะครับ ครับเป็น Lego Nexo Knights ที่ว่า ขับมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีต่อนะครับ ต่อรถมอเตอร์ไซค์นะ แต่ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ว่ามีคนขับนั่งข้างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันเขียวครับ ครับชื่อตัวละครผมไม่รู้นะ ครับ มันเขียนว่า เอ เอ็กซ์ แอล หมดทุกกล่องเลยผมมันเลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ครับเปิดหน้ากากได้นะครับ เปิดปิดหน้ากากได้ครับ ครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ให้คนขับนั่งข้างๆนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อนะแต่นี้จะติดอาวุธมาให้นะครับอันนี้ยิงได้นะยิงได้ครับ แต่ผมไม่ยิงนะ เกิดยิงไปแล้ว กระสุนหายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองครับ ครับวิธีการต่อรถเหมือนกันทุกกล่องนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธยิงเหมือนกันครับเป็นโบกันนะ ส่วนชื่อตัวละครผมไม่รู้จริงๆนะผมขอผ่านละกันครับนะ อ่า พอเขียนมาเหมือนกันหมดเลย เอ เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวดำครับ ครับคือน่าจะเป็นผู้ร้ายนะตัวเนี้ย เห็นชัดเลย อ่าเอาตัวนี้ละกัน ครับต่อไปตัวที่สามตัวนี้นะครับ ตัวแดงๆนะครับ อันนี้อาวุธก็จะเป็นลูกตุ้มนะลูกตุ้มย้อยๆหน่อยครับ ครับมีตามาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ร้ายอีก อีกคนนะครับอืม ครับวิธีการต่อเหมือนกันนะครับ รถ ครับรถมอเตอร์ไซค์สามล้อต่อเหมือนกันเด๊ะเลยต่างกันแค่อาวุธ พ่วงมาให้เฉยๆครับ อันนี้ก็เป็นคันที่สี่ครับคันขาวนะครับ คันนี้เลยครับ รู้สึกว่าจะเป็นอาวุธแนวแบบ ปืนยาวปืนยาวปืนหอกยาวๆนะครับ ครับ ก็ลุกได้นะครับครับหน้ากากเปิดได้นะหน้ากากเปิดได้ปิดได้ครับ อันเป็นคันสีขาวครับ ครับวิธีการต่อรถเหมือนกันเดะหมดเลยครับ จะมีแบบให้ต่อเหมือนกันหมดเลยครับในคือในชุดในกล่องครับ อืม ส่วนชื่อตัวละครที่ผมขอผ่านนะผมไม่รู้จริงๆเลยครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ห้าแล้วครับ สีฟ้านะ คือจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครบ้างนะครับผมไม่ได้ค่อย ผมไม่ได้ตามดูเรื่องนี้เลยนะก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนอีกครับ ปืนยิงกลมๆนะครับยิงได้นะครับเพราะว่าผมลองแล้ว ยิงดีดไกลมากกระสุนเกือบหาย ครับ ครับหน้ากากเปิดปิดได้นะ เปิดปิดได้ครับ ต่อเหมือนกันทุกกล่องนะครับ ต่อเหมือนกันหมดเลยครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวสีดำครับ ครับตัวนี้ผมจำได้ว่าชื่อ Excel นะครับ คือถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ค่อยตามดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ ครับกับเนโซไนนะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับ เป็นหอกแลนส์นะ เป็นหอกใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าแลนส์ครับ ครับ เปิดปิดได้นะหน้ากากเปิดปิดได้ครับ อืม ครับ จะมีตามาให้นะครับ ตรงโล่ครับ วิธีการต่อเหมือนกันครับ ครับ ติดโล่ด้านหน้าเหมือนกันหมดเลยครับ ชุดเกราะก็ให้มาสวยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกแบบครับ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ